มามาสิมา แล้วคุณจะพบว่า คุ้มค่าที่ได้มา มานะมามาเที่ยวกัน เที่ยวสนุกสุขใจ ห้าใต้ชายแดน You can go.
สวัสดีค่ะ เที่ยวสนุกสุขใจ ห้า ใต้ชายแดน You Can Go วันนี้นะคะเรายังอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส เราจะไปเที่ยวอ่าวมะนาวกันค่ะ ก่อนไปเที่ยวอ่าวมะนาวนะคะ เรามาแวะกินมะพร้าวสดๆจากสวนกันก่อนค่ะ
ก่อนจะไปเที่ยวเรามาลองชิมมะพร้าวปั่นอร่อยๆสดๆทางข้าวอ่าวมะนาวกันก่อนค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ ทางไปอ่าวมะนาวนะคะ ก็จะมีสวนสนสวยๆ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันค่ะ
บรรยากาศของสวนสนริมทะเลก่อนไปอ่าวมะนาว ต้องบอกว่าที่นี่สวยงามมากๆ สนขึ้นสูง วางตัวเรียงรายได้อย่างสวยงาม ใครอยากจะได้ภาพสวยๆ บรรยากาศโรแมนติก มาลองเที่ยวดูกันนะคะ
จะว่าไปแล้วนะคะ ถ้ามาถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่คงสวยมากเลยอะค่ะ ระหว่างทางไปอ่าวมะนาวก็มีชุมชนชาวประมงด้วยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวค่ะ
อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยง มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่หาดทรายติดกับชายทะเล และเนินเขาสูง พื้นที่ป่าสงวน ป่าพรุ และพื้นที่ป่าพรุใกล้คลองปีเหลง เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนพิเศษป่าเขาตันหยง และมีอาณาเขตพื้นที่ติดต่อกับพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ทำให้สภาพธรรมชาติมีความสมบูรณ์หลากหลาย รวมถึงสัตว์ป่าหายากหลากชนิด เหมาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะ
บริเวณใกล้ที่ทำการก็จะมีที่นั่งไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวไว้พักผ่อนหย่อนใจค่ะ
มีการจัดสถานที่ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในบรรยากาศสบายๆ ใต้ร่มไม้ ริมหาด เหมาะแก่การมาปิกนิกมากๆเลยค่ะ ที่อื่นอาจจะเป็นโต๊ะหินธรรมดา แต่ที่นี่เขาจัดทำเป็นหินขนาดใหญ่ทั้งโต๊ะแล้วก็ที่นั่ง ได้บรรยากาศแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการไปถ่ายรูปกับหินสวยๆข้างอ่าวค่ะ
เพียงคุณเข้ามาในพื้นที่ทำการอุทยานอ่าวมะนาวเขาตันหยง คุณก็จะได้สัมผัสความงามของหาดอ่าวมะนาว หาดทรายขาวที่มีทิวสนร่มรื่นเรียงรายตลอดชายฝั่ง ใกล้กันของอีกฝั่งฟากบริเวณชายหาดก็มีหินขนาดใหญ่ ที่ธรรมชาติได้จัดวางไว้อย่างสวยงามลงตัว ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศชายทะเลที่อ่าวมะนาวแห่งนี้ ช่างสงบแล้วก็สวยงาม มีความเป็นธรรมชาติที่คุณต้องมาสัมผัสให้ได้เลยค่ะ
Go go ท่องเที่ยวคือความสุข
เห็นไหมล่ะคะว่าทะเลที่นราธิวาสสวยไม่แพ้ที่ไหนเลย
สนุกสุดประทับใจ yeah.
ต้องมาเที่ยวให้ได้นะคะ
พบเจอสิ่งใหม่ รายล้อมสิ่งดีงาม รอยยิ้มที่สดใส ธรรมชาติและวัฒนธรรมประเพณี มามาสิมา แล้วคุณจะพบเจอ สิ่งที่คุณค้นหา มามาสิมา
วันนี้เที่ยวสนุกสุขใจ
แล้วคุณจะ
ห้า ใต้ชายแดน You Can Go หมดเวลาลงแล้วคราวหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน
คุ้มค่าที่ได้
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้
มา มา
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวกัน เที่ยวสนุกสุขใจ หาใต้ชายแดน You can go.